สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ Channel เราพยากรณ์แบบโหราศาสตร์ไทยตามลัคนาราศี มีลิงก์รายละเอียดของลัคนาราศี ทิ้งไว้ให้อยู่ด้านล่าง ไปที่ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่า ไปที่โพสต์ปักหมุด มันจะมีตารางการหาลัคนาราศีแบบง่ายแล้วก็คร่าวๆให้ได้หากัน คือการพยากรณ์ของเราเนี่ยเป็นเป็นการพยากรณ์ดวงโดยรวมนะคะ มันไม่เฉพาะเจาะจงตรงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งทั้งหมดหรอก เพราะฉะนั้นการพยากรณ์ในคลิปนี้ดีร้ายแต่ละคนรับองศาของดาวไม่เท่ากันนะคะ ก็ต้องบอกกันไว้ก่อน เพราะว่าดวงชะตาและเวลาเกิดของพวกเรานั้นมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป ทำให้พื้นดวง พื้นดาว พื้นหลัง และผลกระทบที่ดวงดาวส่งถึงเราเนี่ยไม่เหมือนกัน ชาวราศีพิจิกนั้นมีดาวประจำตัวคือ ดาวอังคารนะคะ ซึ่งดาวอังคารตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยยังสถิตอยู่ที่ภพปุตตะ เข้าตำราพินทุบาทพอดิบพอดีเลย คือช่วงเดือนก่อนเนี้ยจนถึงตอนนี้เป็นพินทุบาท ชาวพิจิกนั้นจะรู้สึกร้อนรนกระวนกระวายกับตัวเองทั้งๆที่บางทีไม่มีเรื่องอะไรเห็นไหมคะ เพราะว่าดวงมันช้ำ เขาเรียกดวงช้ำดวงรั่ว คิดมากระแวงอยู่ไม่ค่อยติดที่ แล้วก็ขี้หงุดหงิดด้วย ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะ เพราะว่าดาวอังคารสถิตอยู่ในภพที่ห้าของดวงชะตา แล้วก็มีดาวศุกร์อยู่ที่ภพที่เจ็ดของดวงชะตา ในตำราของครูบาอาจารย์โหรเนี่ยก็จะมีคำแต่งเป็นคำกลอนให้ผู้เรียนพยากรณ์ได้ท่องจำง่ายๆ อย่างเช่นรวิภูมิทั้งโสรา ปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้า จันทร์กับชีวาเป็นแปด ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่ารอนิรันดร์ เห็นไหมคะ ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่ารอนิรันดร์ ร้อนนิรันดร์ก็คือเดือดเนื้อร้อนใจวุ่นวายสับสนคิดอะไรวกวน เดือนก่อนเนี่ยชาวพิจิกไม่ได้เจอแค่พินทุบาทเดียว เป็นพินทุบาทสองดวงเลย ทั้งดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์ ก็คือชาวพิจิกที่เกิดวันอังคารและเกิดวันศุกร์นี่ก็จะจะหนักกว่าคนอื่นเขาหน่อย ส่วนคนอื่นๆก็ลดหลั่นกันไปอาจจะหนักน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยเขาส่งผลกับความรักด้วย เล็งดวงชะตาแล้วก็อยู่ที่ภพปัตตนิแล้วก็เป็นมาตั้งแต่เดือนก่อนจนถึงวันที่สามนี่แหละค่ะ ก็ถึงจะขยับแล้วก็หลุดจากพินทุบาท สำหรับดาวอังคารนั้นมีผลในช่วงก่อนวันที่สิบแอดมินก็เลยอยากจะเตือนให้ชาวพิจิกนั้นระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนลงหุ้น ริเริ่มกิจการงานใดๆคิดหรือทำอะไรใหม่ๆช่วงเวลาก่อนวันที่สิบ ขอให้ระมัดระวังรัดกุมรอบคอบตั้งตัวให้ดีหาข้อมูลให้แน่น ประกอบการตัดสินใจ ก็คือ ดูอีกฝ่ายให้ชัดนะคะ ถ้าเกิดชะลอได้ก็ชะลอช้าลง โดยเฉพาะคนที่เกิดวันที่แอดมินบอกก็คืออังคารแล้วก็ศุกร์ เพราะว่ามันเป็นพินทุบาทวันเนาะ ดาววาสนาดาวประจำตัวเดินอย่างนี้ ก็คือมีดาวเกตกุมร่วมอยู่ด้วย ทำนายได้ว่าเจ้าชะตาจะอารมณ์ร้อน หุนหันพลันแล่น ไม่ฟังใคร คือตกพินทุบาทด้วย เป็นดาวอังคารด้วย ดาวแห่งความรุ่มร้อนรุนแรง ก็แล้วก็กล้าแข็งไม่กลัวใคร แต่ก็เป็นดาวแห่งความขยันด้วยนะคะ ดาวอังคารนั้นน่ะ ก็คือในระยะที่ดาวอังคารสถิตอยู่ภพเนี้ย เจ้าชะตาจะอยู่ในเกมการแข่งขันตลอด คอยวัดกับคนอื่นตลอด คือตัวเองก็ชอบแข่งขันด้วย แล้วก็มักจะไปเจอคนที่ชอบแข่งขันด้วย อะไรในทำนองนี้ค่ะ เลยเคยสังเกตตัวเองไหมล่ะว่าชาวพิจิกเนี่ย จะใช้การแข่งขัน ไม่ว่าจะแข่งขันกับตัวเองหรือแข่งขันกับคนอื่น ผลักดันให้มีกำลังที่จะทำอะไรลงไป ทีนี้มาดูดาวใหญ่สองดาวกันบ้าง ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ซึ่งกลุ่มร่วมกันอยู่ในภพกระดุมพระราศีธนูเนาะ พฤหัสได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย มีพลังดาวที่ค่อนข้างแข็งแรงทีเดียว ส่งผลให้เห็นว่าชาวพิจิกบางคนเนี่ย ถ้าเกิดได้รับองศาดาวแรงๆเนี่ยมีเกณฑ์อย่างมากเลยนะคะ ที่จะได้ ที่จะได้รับโชคลาภก้อนโต อารมณ์เหมือนแบบว่า ได้รับแบบฉับพลันทันทีอ่ะ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่ทันตั้งตัว แล้วก็มีแนวโน้มว่าเงินทองโชคลาภหรือว่าดวงดีๆเหล่านี้มันเกี่ยวพันกับเพื่อนฝูงญาติมิตรสนิทญาติอะไรอย่างนี้ที่อาวุโสน้อยกว่า บุตรบริวารก็เป็นไปได้ ชาวพิจิกยังมีเกณฑ์ที่จะได้รถได้บ้านอยู่นะคะ สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะได้รับไปแล้ว เนื่องจากองศาของดาวตรง แต่ความที่ดาวค่อยๆขยับไปเรื่อยๆในเดือนนี้ชาวพิจิกบางส่วนที่ยังไม่ได้ขยับขยายเรื่องซื้อรถซื้อบ้าน หรือกำลังทำสัญญาอยู่ก็มีแนวโน้มอย่างมากที่จะได้รับ ทรัพย์สินเพิ่ม ได้บ้าน ได้รถ เป็นหนี้เป็นสิน <laughs> เรียกอย่างนั้นก็ได้ แต่เป็นหนี้เป็นสินที่เพิ่มสินทรัพย์ไงคะ เรียกว่าพลิกฝ่ามือจากเดือนก่อนๆที่ ที่ตัวเองอยู่ในความอึดอัดขัดข้องใจเดือน เดือนนี้จะโปร่งโล่งสบายขึ้น เรื่องการเงินก็มีความสดชื่นมากขึ้น แล้วก็การเงินการทองก็จะมีลักษณะที่เดินอยู่แบบนี้อยู่ยาวๆไปจนถึงเดือนกันยายนเลยล่ะค่ะ สำหรับดาวมฤตยูนั้นปกติแอดมินก็พูดถึงบ้างไม่พูดถึงบ้างเพราะว่ามฤตยูเนี่ยอยู่นาน มาอยู่ทีนึงก็อยู่นานแล้ววิธีที่จะให้สังเกตมฤตยูก็มักจะบอกไว้ว่าให้ไปดูในปีมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงตอนนี้ เรามีอะไรแตกต่างจากตอนนั้นคือมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงอะไรแบบนี้ ทีนี้ดาวมฤตยูเนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่งที่จะ สามารถบอกได้ว่าเมื่ออยู่ในราศีเมษเจ้าชะตาก็อารมณ์ร้อนนี่เห็นไหมมันไปสอดคล้องกันหมดเลย อ่ามฤตยูอยู่ตรงนี้ก็อารมณ์ร้อน ดาวอังคารอยู่ตรงนี้ก็อารมณ์ร้อนใช่ไหม เอ่อ แล้วตัวเจ้าชะตาเองช่วงนี้ก็อารมณ์ร้อนเพราะอะไร เพราะว่าตัวเองเนี่ย เป็นดาวเกษตรสองเรือน เป็นเจ้าทั้งเจ้าเรือนตนุด้วย แล้วก็เป็นทั้งเจ้าเรือนอริด้วย คือเกิดมาก็เป็นคน เป็นคนลักษณะอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว ให้พิจิกเนี่ยสังเกตตัวเองว่าคุณไม่ค่อยมีอุปสรรคจากคนอื่นหรอก อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณคือตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเรื่องการไปทำงานการออกกำลังกายการเริ่มต้นทำอะไรต่างๆ อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวพิจิกคือตัวเอง แอดมินเชื่อว่า คือ คำว่ามฤตยูอยู่ที่ภพอริ ทั้งคำว่ามฤตยู ทั้งคำว่าอริ ล้วนแต่ทำให้ชาวพิจิกไม่สบายใจ แต่ทีนี้ แอดมินจะเอาอันนี้มาพูดให้ฟังเพื่อที่หลายท่านจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ เพราะว่าตามตำราสิบลักษณ์เนี่ย การที่มฤตยูอยู่ในอรินั้นเขาถือว่าเป็นเรื่องดีนะ แล้วก็เป็นดีอันดับหนึ่งด้วย เพราะมฤตยูเนี่ยเวลาเข้าไปที่ไหนเขาจะทำลายภพนั้น ลองคิดสิคะว่าเขาจะทำลายภพอริให้ไหม แน่นอนเขาทำลายภพอริให้แน่นอน ศัตรูของชาวพิจิกจะแพ้ภัยตัวเอง แต่ก็อย่างที่แอดมินบอกไง อริที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวพิจิกคือตัวเอง เพราะฉะนั้นจะต้องมีสติและรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ห้ามทำลายตัวเองนะ ตัวเองไม่มีปุ่มระเบิดกดตัวเองแล้วก็ระเบิดทิ้งไปอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะ หงุดหงิดตัวเองแล้วกดปุ่มระเบิดตัวเองทิ้งไม่ได้ ในยามที่หงุดหงิดห้ามระเบิดตัวเองทิ้ง ในยามที่หงุดหงิดปฏิบัติธรรม รู้สึกตัวเอง นั่งสมาธิหลับตาเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องขัดสมาธิไม่ต้องอะไรทั้งนั้น นะคะ ลองฝึกดู ลองฝึกดูเชื่อแอดมินมันจะดีขึ้น เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเจ้าชะตาจะมีลักษณะที่เหมือนแบบว่าอารมณ์ อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยขี้หงุดหงิด เหมือนขี้วีนอะ แล้วบางคนก็จะชอบบอกว่าฉันอยู่ในวัยทองหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ มันเป็นดวงดาว มันเป็นดวงดาวที่เดินอยู่อย่างนี้ ในวันที่สามสิงหาคมเนี่ย ดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิย้ายจากราศีพฤษภภพปัตตนิเข้าสู่ราศีมิถุนซึ่งเป็นภพมรณะของชาวพิจิก เอาอีกแล้ว เมื่อกี้อริอันนี้ภพมรณะอีกแล้วเนาะ ซึ่งดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุเนี่ยรออยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว กุมร่วมกัน ทีนี้เวลาที่ดาวราหูกับดาวศุกร์อยู่ด้วยกันนะครูบาอาจารย์โหรเนี่ยจะให้สมญาว่าเขาเป็นคู่กลโกง มีเล่ห์มีเหลี่ยม มีลักมีลอบ ยิ่งมาตกอยู่ในภพที่เป็นแบบว่าภพ ร้ายด้วยอะ ภพไม่ดี ความรุนแรงลักลอบนั้นก็ยิ่งเกิดขึ้น ทีนี้เมื่อดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนแห่งความรักของชาวราศีพิจิก เรื่องรักใคร่ในระยะนี้ของคนโสดไม่ค่อยดีนัก จะว่าเป็นคนโสดอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ เพราะบางคนนี่ก็แบบว่าไม่โสดอะ ก็แต่ยังมีเรื่องเผลอตัวเผลอใจรักง่ายหน่ายเร็วก็มีเชื่อคำคนง่ายก็มี ไปอยู่เกี่ยวกับเรื่องถ้าเป็นหนุ่มๆก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องของสุรานาฬิกาลิบัติ ทั้งหมดอยู่ในเนี้ย อยู่ในดาวสองดวงในเวลาที่เขามาเจอกัน ก็ทำนายไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีความรักเข้ามาในระยะนี้คนชาวพิจิกเนี่ยจะกลั่นกรองไตร่ตรอง ไม่ได้ จะแบบว่าลุ่มหลงมัวเมา ดังนั้นทำนายว่าอย่างเงี้ยดักคอไว้ก่อน เพื่อที่จะได้มีสติ รู้ทันดาว รู้ทันตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้ลุ่มหลงมัวเมาแล้วนะ ตอนนี้แบบเจ้าบุญทุ่มเจ้าบุญเทแล้วนะตอนนี้ ส่วนใหญ่ความรักที่เข้ามาในระยะที่ดาวหกกับดาวแปดคือดาว ดาวราหูและดาวศุกร์เนี่ยเขาจับคู่กันอยู่ในภพมรณะเนี่ย มันจะเป็นความรักที่ไม่ค่อยถูกต้องตามทำนองคองธรรมนึกออกไหมคะ ไม่ค่อยถูกจารีตประเพณีมันจะเป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ เป็นความรักที่เป็นความลับ แล้วอะไรที่เป็นความลับอ่ะ แอดมินบอกเลยว่าแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดี เพราะเรื่องที่ดีมันต้องเปิดเผยได้ เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะไปเจอรักซ้อน คือจะซ้อนเขาหรือเขาซ้อนเราเนี่ยไม่รู้ เพราะว่าดาวไม่ได้บอก แต่มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอย่างนี้ หรืออีกในหนึ่งให้ระมัดระวัง เพราะว่าชาวพิจิกเนี่ยจะถูกทำให้อับอายเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ ถูกอัดคลิปถูกนินทาถูกกล่าวร้าย คือสมัยนี้เนี่ยการทำให้อายเนี่ยมันมีหลายเรื่องอะเนาะ มันมีหลายอย่างให้ ให้ ให้ทราบ อย่างเช่นอัดคลิปไปประจาน แปะป้ายตามที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องพวกนี้ต้องระมัดระวังและตั้งสติให้ดี อะไรไม่ดีอย่าไปยุ่งเกี่ยว อะไรไม่ดีอย่าไปยุ่งเกี่ยว เพราะว่าในเดือนนี้ชาวพิจิกเป็นเดือนที่พลิกฟื้นกลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์นะ หากมีอะไรที่ไม่ถูกต้องทำนองคองธรรม เรื่องโชคลาภเรื่องความสุขมันจะสะดุดและหยุดเอาไปง่ายๆ เพราะฉะนั้นพอรู้เกณฑ์ดาวตัวเองก็ระมัดระวังคนที่เข้ามาในระยะนี้ กลั่นกรองคนที่เข้ามาในระยะนี้เริ่มต้นยังไม่ได้ชอบเขากลั่นกรองให้ดี กลั่นกรองให้ดีก่อน แล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าคบหาดูใจกันเนี่ยก็พูดคุยกันไปก่อนอย่าเพิ่งตกลงปรงใจนะคะสำหรับคนโสดเนาะดูๆกันไปก่อน ทีนี้หลังวันที่สิบดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนวาสนาของเจ้าชะตานั้นจะย้ายจากราศีมีนภพปุตตะเข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นภพอริ ในวันที่สิบพอดีเป๊ะเลยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ทีนี้ก่อนหน้านั้นน่ะดาวอังคารเป็นห้าแก่ลัคนาใช่ไหมที่บอกไปตกพินทุบาทพอวันที่สิบดาวย้ายออกไปจากตำแหน่งนั้นชาวพิจิกก็โล่งสบายขึ้นมาหน่อยเพราะว่าความที่อริเป็นเกษตรและเข้าสู่เรือนตัวเองเนี่ยอริเข้าที่ไหนก็จัดการภพนั้นคุณลักษณะของเจ้าเรือนอรินี้จึงคล้ายกับดาวมฤตยูมากุมร่วมกันเห็นไหมคะเหมือนกันเลยต่อให้มีหรือไม่มีมฤตยูคุณสมบัติออกมาเหมือนกันเป๊ะเพราะฉะนั้นไม่ได้ขาดทุนหรอกพอดีเซมเซมในระยะที่ดาวยังคงอยู่ร่วมกันแบบนี้ก็เรียกได้ว่ามันไม่มีใครมาทำอันตรายชาวพิจิกหรอกอย่างที่บอกไม่มีใครทำอะไรได้คุณเหนือกว่าคนอื่นและด้วยความเป็นเกษตรของเดือนของดาวอังคารก็จะมีตำแหน่งดาวที่ส่งผลให้ตัวเองของคุณเนี่ยสว่างไสว เรียกว่ามีความมั่นคงในตัวเอง เรียกว่ามีพลังมีอำนาจในตัวเอง เรียกว่ามีความแกร่งอะ สู้ไม่ถอยอะ จะไม่รู้สึกแบบว่าเบื่อหน่าย จะไม่รู้สึกหมดอะไรตายอยากแบบเดิม จะไม่รู้สึกถึงทางตัน จะไม่รู้สึกถึงปัญหาที่จะเจอหรือกำลังเจอหรือว่าเจอมาแล้ว ไม่มีทางแก้ จะไม่รู้สึกนี้เพราะว่าตัวตนของคุณถูกปลุกขึ้นมาด้วยแสงแห่งดวงดาวที่เป็นเกษตราธิบดี มันเป็นความมั่นคงขั้นสุด ตัวเองจะเข้มแข็งมาก ตัวเองจะสู้ไม่ถอยเลย ไม่รู้สึกหมดอะไรตายอยากแบบเดิมแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยการสู้กลับแบบเนี้ยแอดมินถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่าผลดีมันจะเกิดที่ชาวพิจิก และผลดีมันบอกเลยว่าดาวประจำตัวคุณไม่ได้ทอดทิ้งคุณ เทวดารักษาตัวคุณเจ้ากรรมนายเวรหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุณนับถือไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้ทอดทิ้งคุณ เขาส่งแสง เขาส่งแรง เขาส่งพลังมาให้คุณ ดังนั้นชาวพิจิกต้องลุกขึ้นมา บางคนยังนอนอยู่ บางคนยังท้อถอยอยู่ ลุกขึ้นมารับพลังงานดีๆ แล้วก็ลุกขึ้นเดินหน้าต่อไป ดวงดาวกำลังบอกนะคะ ว่าคุณกำลังจะมีโชค ดวงดาวกำลังบอกว่าคุณมี คุณกำลังมีเส้นทางที่จะไป ดวงดาวกำลังบอกว่าอุปสรรคต่างๆอะไรในชีวิตคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคน เรื่องงาน เรื่องความโชคร้าย ความซวย ความพังพินาศ อะไรทั้งหลายเนี่ย มันจะผ่านไปแล้ว เพราะดาวเดิน และในลักษณะที่ดาวเดินแบบนี้ แอดมินเตือนว่าให้ทำอะไรคะ ปฏิบัติบูชาภาวนาบูชาสวดมนต์ทำบุญทำทานไปบริจาคเลือดบ้าง ถ้าว่างนะคะ ถ้าว่างและสุขภาพแข็งแรงดี ในช่วงก่อนวันที่ สิบสาม ดาวพุธเจ้าเรือนมรณะลาภะของเจ้าชะตาสถิตอยู่ที่ภพสุภะ กุมร่วมกับดาวอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักร เห็นไหมคะว่าช่วงระยะเวลานั้นเนี่ย เจ้าชะตาก็เหมือนกับแบบว่าจะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ละ อาจจะได้มรดกตกทอด อาจจะได้ของเก่าของมีคุณค่าทางจิตใจ อาจจะได้ลาภจากคนเก่าคนแก่ญาติที่ไม่ได้เจอกันมานาน หรืออาจจะต้องพบกับ การเสียใจอย่างกระทันหันฉับพลันทันที เหน็ดเหนื่อย เสียน้ำตา สูญเสียพลัง สูญเสียความหวังแล้วถึงจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ อย่างนี้ก็จะเป็นไปได้ค่ะ และในวันที่ สิบสาม สิงหาคม ดาวพุธจะย้ายอีกครั้งหนึ่งจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ ซึ่งเป็นภพกัมมะ ภพการงานนั่นเอง เรียกได้ว่าดาวพุธในเดือนสิงหาคมนี้ได้ตำแหน่งดีถึง สาม ตำแหน่ง ในตำแหน่งที่เขาย้ายมาครั้งนี้เนี่ย ในเรือนการงานน่ะ เขาได้เป็นทั้งมหาจักร ได้เป็นทั้งราชาโชค ได้เป็นทั้งอุจจาวิราช พอปลายเดือนเขาจะได้อุดมเกณฑ์อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ก็ถามว่าเหนื่อยไหมล่ะ ในเมื่อมีตำแหน่งดีๆรองรับตั้งสามตำแหน่งของดาวพุธเนี่ย เหนื่อยค่ะ เพราะว่ามันมีตำแหน่งแรกมันเป็นมหาจักรไง มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นไง ต้องบุกบั่นฟันฝ่า ฟันโฉงเฉงนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยแต่ว่าขอให้เต็มที่เต็มใจกับมัน มันจะเป็นเรื่องที่คุณได้รับผลตอบแทนแบบที่ไม่คาดฝันเลย แล้วทีนี้โชคลาภแบบที่เหนื่อยอ่ะก็มาใช่ไหม ที่บอกว่ามันจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด เพราะฉะนั้นโชคลาภแบบราชาโชคก็มา ราชาโชคเป็นโชคลาภแบบไหน ราชาโชคเป็นโชคลาภที่ให้คุณจากความเพียร ให้คุณจากความดีที่ทำมา ให้คุณจากสิ่งที่ทำมา คือทำดีก็ได้ดีอ่ะ ได้โชคลาภได้ผลตอบแทนตอนเนี้ย ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี นั่นคือราชาโชค แล้วอีกอันนึงก็คืออุจจวิราชก็คือโชค โชคบางส่วนที่จะได้เข้ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ ดังนั้นทำทุกอย่างให้เต็มที่ค่ะ เราเห็นแล้วล่ะว่าดวงดาวจะให้อะไรเราบ้าง เพราะฉะนั้นเราทำทุกอย่างให้เต็มที่อย่าเอาอารมณ์เหน็ดเหนื่อย อารมณ์เบื่อหน่ายมาทำให้เราเลิกทำอะไรต่างๆที่เรากำลังมุ่งมั่นอยู่ เพราะตราบใดที่ดาวพุธยังครองความเป็นมหาจักร ราชาโชค อุจจาวิราชอยู่ตรงนี้ คุณได้รับผลดีจากดาวอย่างแน่นอน เรียกว่าต่อให้พื้นดวงของคุณอยู่ในองศาที่ไม่ดีก็ตาม คุณจะต้องได้ในส่วนนี้ไม่มากก็น้อยมันจะต้องได้นะคะ ทีนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวพิจิกเนี่ยยกยกจากราศีกรกฎภพสุภะ เข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพการงาน เขาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ดาวอาทิตย์กับพุธเนี่ยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เริงร่าออร่าเต็ม ทำนายได้อย่างนี้ค่ะว่าตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปชาวพิจิกจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งการประชาสัมพันธ์ คือพูดมากนั่นเอง แต่เป็นการพูดมากแบบได้ประโยชน์ พูดมากแบบดิวลงตัว พูดมากแบบ ติดต่อสื่อสารน่ะ ทำงานน่ะ ได้งานลงตัวดิวไปประมูลไหนก็ได้ประสบความสำเร็จ นี่คือการพูดแบบมี ดาวอาทิตย์มาคู่กันน่ะนะคะ ก็คืออาทิตย์กับพุธเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีด้านดีงามอย่างที่บอกไป แต่ว่ามันก็มีแนวร้อนๆอยู่นะ เพราะว่า ในทางในในอีกเส้นทางหนึ่งเนี่ย ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเขาเป็นดาวศัตรูคู่ธาตุกัน คือ ดาวอาทิตย์เป็นธาตุไฟ ดาวพุธเป็นธาตุลมเนี่ยนะคะ แล้ว มันก็เลยเป็นศัตรูคู่ธาตุกัน เพราะว่าลมกับไฟอ่ะไม่รู้จะพายุหรือไม่รู้จะไฟไหม้ดีใช่ไหม แต่ว่ามันก็มีส่วนดีอยู่ไง ส่วนดีก็คือความที่เขาเป็นคู่เจรจา คู่วิชาการ คู่ติดต่อสื่อสารเนี่ยแหละ ที่จะให้คุณ เพราะฉะนั้นพอลมกับไฟมันก็ลมเพลมพัดกับกับความร้อนของไฟนั่นแหละ ตัวเจ้าชะตาก็ต้องไปกุม เขาเรียกอะไร ไปควบคุมจิตใจตัวเอง ไม่ให้ร้อนเหมือนดังไฟ แล้วก็ไม่ให้ลมเพลมพัดเหมือนดังลม ทีนี้อีก step หนึ่งของดาวพุธในเดือนนี้ ก็คือ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เขาย้ายอีกครั้งหนึ่ง จากราศีสิงห์ภพกัมมะ เข้าสู่ราศีกันย์ซึ่งเป็นภพลาภะ ตรงเนี้ยได้อุดมเกณฑ์อีกครั้งหนึ่ง ได้ตำแหน่งอีกครั้งหนึ่ง คือเป็นมหาอุดแล้วก็เป็นเกษตราธิบดีด้วย ก็เรียกว่าในเดือนนี้ ดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะย้ายมาอยู่เรือนลาภะ เป็นเกษตร เป็น เป็นอะไร เป็นเกษตราธิบดีด้วย คิดดูว่ามันจะขนาดไหน แล้วเป็นมหาอุดด้วย มหาอุดนี่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะคะ แสดงว่าโชคลาภและผลที่จะได้รับจากดาวพุธของชาวพิจิกนั้น สุดๆอะ เรียกว่าสุดๆ ถ้าถามว่าใครดวงดีที่สุด ใครดวงดีที่สุดเนี่ย จะต้องยกให้ชาวพิจิกเลยนะ คือไม่รู้จะยกให้ใคร แม้ว่าจะมีลัคนาราศีตุลไล่ตามหลังมาห่างๆไม่กี่องศา แต่ต้องยกให้ชาวพิจิกด้วยนะ เพราะว่าดาวมหาอุดนั้นเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนภพที่ส่งผลกระทบอย่างดีที่สุดต่อเจ้าชะตาก็คือเรือนลาภะ ช่วงปลายเดือนอย่างเนี้ยมันคือเป็นช่วงที่ดีจนไม่รู้ว่าจะดีอย่างไรของชาวพิจิก ดีจนจนแอดมินรู้สึกยินดีด้วยอะที่ดาวของคุณเดินลงล็อกแบบนี้โชคดีมหาศาลนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็เตือนกันไปแล้วก็คือเรื่องของอารมณ์ ลดอารมณ์ลง ยิ่งเป็นอารมณ์ที่เกี่ยวกับความรักด้วยต้องยิ่งลดให้มาก ยิ่งอารมณ์ที่เกี่ยวกับการลุ่มลุ่มหลงมัวเมาก็ต้องลดให้มาก เพราะอะไร เพราะว่าดาวมันเดินดีอ่ะ อย่าทำให้มันมีจุดบอด อย่าทำให้มันพลาดพลั้ง อย่าทำให้มันล้มทั้งกระดาน เนาะ ทีนี้อยากให้ชาวพิจิกสังเกต ดาวเกษตร ธาตุไฟสามดวง คือเป็นเกษตรที่กัมมะ เห็นไหมคะเลขหนึ่ง เป็นเกษตรที่กระดุมพระ เป็นเกษตรที่อริ แม้ว่า แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในเรือนตนุของชาวพิจิก แต่ว่าความที่ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนตนุด้วยไปอยู่ในภพอรินั้นก็เหมือนเรือนตัวเองอยู่แล้ว มันก็เลยเกิดการตรีโกณขึ้นมาของดาวลักษณะธาตุไฟ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาสามารถที่จะส่งผลต่อกันได้ ทีนี้ถามว่าส่งผลต่อกันด้านอะไร ก็ด้านอริกัมมะและกระดุมพระ คือคุณเกิดอุปสรรคไหม เกิดค่ะ เกิดอุปสรรคในเรื่องของการทำงานอยู่เสมออยู่แล้ว สำหรับคนแบบราศีพิจิก แต่ถามว่าการงานแล้วเงินดีไหม คือดี ดีที่สุดอะคือไม่รู้จะบอกว่าดียังไง เพราะดาวมันเป็นตรีโกณกันและส่งผลถึงกันในดาวธาตุไฟอะ คุณจะมีพลัง คุณจะมีไฟ คุณจะมีเงิน คุณจะมีงาน และคุณก็จะมีอุปสรรคด้วย แต่ถามว่าผ่านไปได้ไหม ผ่านไปได้ ผ่านไปได้ รับรองเลยว่าผ่านไปได้แล้วผ่านไปได้ดีด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ชาวพิจิกทุกคน พบเจอแต่เรื่องดีๆ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย จากเรื่องราวที่ไม่ดีจากภัยพยันตรายทั้งหลายนะคะ ชอบคลิปนี้ของแอดมิน ขอกำลังใจให้กดติดตาม กดกระดิ่ง และกดแชร์คลิปนี้ให้แอดมินด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ